วันนี้มารีวิวกระบะ สอง คันนะพี่ก็สำหรับนี่ หนึ่ง คันเลยเป็นกระบะแบบเน้นใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คันนี้แต่งมาให้เพิ่มเรียบร้อยเป็นตัว Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S เป็นแบบหัวเดียวนะ นี่ไม่ใช่ตอนครึ่งไม่ใช่แคปนะ นี่คือหัวเดียวเลย พื้นที่การเก็บของแบบแน่นๆ จุกๆ และแต่งมาให้มาพร้อมกับคอกสูง แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็เสริมแหนบเพิ่มน้ำหนักในการรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อีกคันนึงครับ เป็นกระบะใช้งานเหมือนกัน แต่คันนี้เน้นใช้งานและไม่พอพี่ยังเน้นความเท่ความหล่อเข้าไปอีกนะ คันนี้แต่งมาให้รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นแม็กนะแต่งมาเพิ่มคิ้วล้อแต่งมาเพิ่มครอบไฟหน้า แล้วก็ตรงนี้พวกจมูกตรงฝากระโปรง แต่งมาให้เพิ่มมาพร้อม roll bar ด้านหลังด้วยครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยว่าสองคันนี้น่าใช้แตกต่างกันยังไงนะครับในราคาอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทเหมือนกันนะ รถแบงค์สิบเรียบร้อย คันนี้นี่ออกใหม่มาหกแสน หกแสนแต่ว่าได้รถเปล่านะ ไม่ได้แบบล้อแม็กแต่งไม่ได้คอกสูงแบบนี้มาให้นะพี่รวมแต่งเบ็ดเสร็จนี่มีประมาณ เจ็ดแสนได้คันนี้ หรือคันนี้เหมือนกันพี่คันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล Plus ออกใหม่ เจ็ดแสนพี่แต่ไม่ได้ชุดแต่งเหมือนกันครับ รวมเบ็ดเสร็จนี่ก็ประมาณ เจ็ดเกือบแปดแสนอ่ะคันนี้พี่เหลือ ห้าแสนกว่าบาทเหมือนกันทั้งคู่ครับคันนี้ไม่แค่หลักพัน ส่วนคันนี้ไม่หลักหมื่น ต่างกันนิดหน่อยนะครับ รถปีใหม่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูว่าคันไหนน่าใช้ต่างกันอย่างไรครับ เริ่มจากตัวแบบเน้นใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยนะ เป็นตัวหน้าป้ายแดงเลย ป้ายแดงก็ขายหน้านี้เลยพี่ แต่เราก็มีของไมล์สี่หมื่นโล ไมล์น้อยนะครับ คันนี้ดูไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยมาก ริ้วรอยไม่มี มีแม็กด้านหน้าให้เป็นแม็กแต่งอีกหนึ่งชุดมาพร้อมครอบคาลิปเปอร์เบรกสีแดงมาเรียบร้อย เป็นครอบเบรกแต่งนะครับ สวยๆเลย ริ้วรอยแม็กไม่มีนะ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยอู้ ดุมล้อเปลี่ยนมาให้ด้วยนะ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะพี่ ส่วนตัวแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมระบบไฟเลี้ยวติดแก้มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เน้นใช้งานพี่อาจจะไม่ได้เน้นออปชั่น ให้ดูด้านในครับ ตกแต่งด้วยผ้าสีดำนะครับ ระบายความร้อนดี กระจกปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ พวงมาลัย power ครับผมไม่มี multifunction ให้ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดง่ายนะพี่ เบาะหนังสภาพตึงเปี้ยไม่ยังกันไม่เคยนั่งมาก่อนนะครับผม ตัวนี้วางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งจุด ส่วนคอนโซลกลางตกแต่งด้วยพลาสติกลายหนังทั้งคัน ดีไซน์สวยงามเหมาะกับการใช้งานนะครับ ส่วนหน้าจอนี่อุ้ยหน้าจอยังไม่แกะซีลออกเลยนะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์หก สปีด เจ็ด เกียร์ถอยนะครับผมให้ดูประมาณนี้เลยหัวเกียร์ใหม่ๆอย่างนี้นะ เงียบๆยกได้ปกติ ไม่มีแบบขุยเลย ใช้งานได้ดี แล้วก็ตรงพวกนี้สามารถวางคงวางของเพิ่มเติมได้นะครับ โคตรสวยนะ นี่กระจกไม่ตัดแสงนะพี่ แล้วก็มาดูตรงนี้ไม่มีกระจก เน้นใช้งานล้วนๆที่ออปชั่นไม่ต้องมีอ่ะรถเน้นลดต้นทุนเนี่ยเอาง่ายๆพี่บอกกันตรงๆออปชั่นอะไรไม่มีหรอกเนี่ย เน้นใช้งานอย่างเดียวเลยเห็นไหมกระจกไม่มีทั้งสองฝั่งพี่ มันก็เป็นกระบะตอนเดียวเนาะคงไม่ซีเรียสกันเพราะว่าซื้อไปเน้นใช้งานขนของแล้วคันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วพี่สำหรับคนใช้ทำงานนะนี่มาร์กเดิมอยู่ทุกจุดนะ รับประกันโครงสร้างเดิมเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวก็ใหม่ คอกติดมาให้เพิ่มพี่อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยไปใส่เพิ่มนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่อะแต่ก็ยุ่งยากพี่ต้องไปเสียเพิ่มนี่ล้อเสริมมาให้เรียบร้อยครับล้อกระทะแบบนี้ยางมิชลินนะสวยๆใหญ่ๆเสริมแหนบมาให้ด้วย เห็นไหมเนี่ย นี่นะเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นแล้วก็นี่แต่งมาให้หมดเห็นไหมแต่งมาจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วไฟท้ายเป็นแบบไฮโดรเจนไม่มี แอล อี ดี เน้นประหยัดต้นทุนนี่อย่างที่บอกตอนเดียวนะไม่มีออปชันอะไรเลยแต่ว่าพื้นที่การเก็บของค่อนข้างเยอะนะครับนี่เลยนะโอ้โหถ้าใส่มอไซค์ได้นี่อัดอัดกันก็ประมาณสามคันได้นะพี่หรือพี่จะขนของอะไรสามารถใส่ได้สูง กี่เมตรวะเนี่ยสองเมตรได้มั้ง ประมาณนั้นคงไม่เกินสามเมตรนะตรงนี้ก็ยังมีด้านหน้าให้อีกนะสามารถเอามาวางตรงนี้ได้ด้วยนะจะไปขนมะพร้าวขนลำไยขนอะไรก็ไม่รู้อะพี่แล้วแต่พี่จะทำเลยนะคันนี้แต่งมาให้หมดเพิ่มเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะมาดูส่วนของกระบะคันนี้บ้างจะเป็นกระบะแต่งเน้นใช้งานเหมือนกันนะพี่แต่ว่าหล่อกว่านะจะมีความเท่ความสปอร์ตความดุดันกว่าเนาะก็แล้วแต่สายแล้วกันเนาะบางคนก็ชอบแบบนี้นะละกันนะพี่อาจจะบอกว่าหล่อกว่าก็ไม่เชิงซะทีเดียวแต่มันอาจจะสำหรับผมผมชอบแบบนี้มากกว่าแต่บางคนอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็ได้นะว่าแบบบางคนเนาะอุ้ยใช้ชีวิตกับการทำงานพี่ก็ชอบแบบนี้อะแต่งแบบนี้สวยกว่าแต่บางคนที่แบบอาจจะไม่ได้ใช้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากมีความสปอร์ตดูแบบของตกแต่งที่อาจจะไม่จำเป็นต่อการใช้งานมันก็มีบ้างอ่ะเช่นอันนี้บอกตรงๆเลย แต่งเอาสวยเฉยๆพี่ใช้งานจริงไม่รู้ทำอะไรได้นะก็เน้นเฟี้ยวเฉยๆกระจังหน้านี่ก็แต่งสวยมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นฟอร์ดมีไฟตรงนี้ให้นะอันนี้ก็กระจังหน้าแต่งตัดสีดำแดงลงตัวนะครับไฟหน้าครอบมาด้วย นี่ก็จะเป็นชุดแต่งที่ อาจจะบอกว่าแต่งหล่ออย่างเดียวนะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนตัวนั้นแต่ว่าเท่ดีนะครับแล้วก็ล้อแม็กนี่แบบนี้เลย แม็กโคตรใหญ่ที่ขอบเท่าไหร่วะเนี่ย ขอบยี่สิบครับผมขอบสิบแปดว่าใหญ่แล้วเจอขอบยี่สิบเข้าไปมาพร้อมยางออฟโรดนะครับนี่เลยนี่ขนาดขับในเมืองนะครับใช้ยางออฟโรดพี่เน้นหล่อครับผม ก็บางคนชอบอ่ะก็ชอบแบบแต่งพี่นี่กันมือเปิดประตูอ้าวรถล็อกครับผมอ้าวจะถ่ายรีวิวอย่างเดียวอย่างดีรถล็อกอ่ะให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปเอง ไหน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  นี่ นี่โอ้ทางนี้เราเปิดได้อยู่นี่ไงเย็บเปิดมาได้ ว่าอยู่เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้มันต้องปลดล็อกนี่ ปลดล็อกได้นะครับพวงมาลัยครับเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะพี่ฟังก์ชันเยอะกว่าชัดเจนตรงพวงมาลัยนี่ก็เยอะกว่าละหน้าจอมีมาให้โอ้โหสองจอ ออปชันอย่างแน่นไม่ สามพันหกร้อย กิโลไม่น้อยมากระบบเกียร์ manual เหมือนกันหก speed เจ็ดเกียร์ถอยเบาะผ้ากำมะหยี่มีที่พักแขนให้นะ แล้วก็มีพื้นที่ cab ให้ด้วย ตึ๊บประมาณนี้โอ้โห พื้นที่ cab ค่อนข้างเยอะ เก็บของได้อีกนะพี่ถ้าแบบไม่อยากให้มันโดนน้ำโดนฝนนะสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยก็ออปชันเอาเรื่อง roll bar แต่งมาให้เรียบร้อยครับผมดูดิโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวริ้วรอยไม่มีเลยอย่างที่บอกพี่ส่วนใหญ่นะเอาตรงๆคนแต่งแบบนี้ผมเชื่อเลยว่า มันอาจจะมีคนใช้งานบ้างแหละแต่อืมเอาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน น่าจะแต่งหล่อพี่พอแต่งมาเยอะขนาดนี้การใช้งานค่อนข้างน้อยพี่ดูนะกระบะแม็กไลเนอร์ ริ้วรอยไม่มีนะ ต่างกันนะพี่โคตรสวยนะครับก็ส่วนใหญ่อย่างที่บอกพี่พอเป็นคนแบบแต่งแบบนี้เขาอาจจะแต่งชอบแบบความหล่อเฉยๆอาจจะไม่ได้เน้นใช้งานอะไรเยอะแยะนะนี่เลยเห็นไหมพวกนี้แต่งมาให้เพิ่มหมดนะเนี่ย ปกติมันไม่ติดกับมากับตัวรถนะพี่อันนี้ต้องไปแต่งเพิ่มนะคันนี้แต่งมาให้เพิ่มหมดเลยสวยมากโห ครอบไฟท้ายหน้าหลังคิ้วล้อใหญ่ๆมีมาให้แบบนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบยี่สิบโอ้โคตรเท่พี่ประมาณนี้เลย ยางนะ ยางเป็นของอะไรนี่ ยางเป็นของสัน โอ้โหดูดิ โอ้โห สวยนะ เอาเรื่องพี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมแคปหน้าจอไอ้บันเขียวเอ้ยด้านล่างมีตรงนี้ด้วยนะเนี่ย นี่เหล็กแท้ๆนะพี่ลากได้จริงนะครับนี่อันนี้ไม่อันนี้ไม่หลอกนะอันนี้ใช้งานได้จริง มีโอกาสพี่กระจังหน้าโคตรเท่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบรถคันไหนนะในราคา ห้าแสนกว่าบาทเหมือนกันถ้าเน้นแบบใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าพี่สามารถบรรทุกของได้ค่อนข้างหนักนะและมีคอกสูงให้ด้วยเพิ่มการพื้นที่การบรรทุกได้ค่อนข้างเยอะหรือถ้าพี่ใครชอบแบบไม่ได้ใช้งานแบบทำงานเป็นชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันอะไรขนาดนั้นแต่พี่ก็อาจจะมีบางโอกาสบ้างที่ต้องใช้กระบะขนของนะพี่ผมแนะนำเป็นคันนี้เพราะจะได้ความหล่อออปชั่นเยอะกว่านะครับก็ประมาณนี้ใครชอบคันไหนพี่สามารถแคปหน้าจอแอดบันเขียวมาได้ที่ แอท หนึ่งสองสาม บี ทั้งสองคันมีข้อดีต่างกันพี่ขึ้นอยู่ว่าพี่จะใช้งานแบบไหนถ้าพี่ใช้งานในเอ๊ะใช้รถในการทำงานแนะนำอีซูซุแต่ถ้าพี่อาจจะมีบางโอกาสที่ใช้ทำงานแต่เน้นขับแบบขับรอเอาสวยแบบชอบเป็นรูปลักษณ์ของเขาผมว่าตัวนี้เหมาะครับเพราะว่าออปชันค่อนข้างเยอะและดีไซน์ค่อนข้างหล่อเป็นทรงออฟโรดด้วยสำหรับใครที่ชอบพี่ อ่ะฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันถ้าใครชอบคันนี้เป็น Ford นะพี่กดหนึ่งหรือใครชอบเป็นตัว Isuzu D-Max กดสองกันพี่ใครชอบสามารถแคปหน้าจอทักมาได้เลยเดี๋ยวดูโปรโมชั่นออนไลน์เป็นพิเศษให้สำหรับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ